มีเพื่อนก็คอมเมนต์มาบอกว่าตอนนี้เขามีการอัปเดตทรงผมใหม่อย่างนั้นเหรอ
มีการอัปเดตทรงผมกันเหรอพี่ฝน
ใช่ อัปเดตทรงผมใหม่ ว่าแต่ทรงผมอยู่ตรงไหนนะพวกเรา
ทรงผมก็อยู่ตรง head ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อันนั้นเขาเรียกว่า hairstyle นะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไหนอะทรงผมมาใหม่
ไม่เห็นมีอะไรมีแต่ทรงเดิม
เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่า
ๆด้านล่างก็ไม่มีนะพี่ฝนนะ
ทรงนี้หรือเปล่าที่เขาอัปเดตมาใหม่แต่ถ้าจำไม่ผิด ทรงนี้อัปเดตไปแล้วนี่นา
ใช่แล้วทรงนี้อัปเดตนานแล้ว
หรือว่าเราจะต้องไปที่ร้านทำผมหรือเปล่านะ
ไปร้านทำผมแล้วจะสามารถอัปเดตทรงผมใหม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ก็น่าจะเป็นไปได้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนนะจะพาทุกคนไปที่ร้านทรงผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมที่อัปเดตใหม่นะ
แล้วก็เปลี่ยนทรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะ
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
มาไปดิ
ฉันอยากจะให้ทรงผมอันนี้เนี่ยนะยาวมากกว่าเดิม
ทำได้ด้วยเหรอ
ก็น่าจะทำได้นะดูสิทรงผมอันนี้น่ารักจังเลย
ไม่ค่อยคุ้นตาเลยอ่ะ
พี่เอกโบอยู่ไหนอะ
ยืนอยู่เนี่ยพี่ฝน
มาแล้วเข้าเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านแล้วก็จะทำให้ผมทรงนี้ยาวขึ้นนะ
ปกติเขามีแต่ไปตัดออกไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแต่เราอยู่ในเมืองซากุระเราทำอะไรก็ได้
หมายความว่าไงมีต่อผมด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
ถ้าแบบนั้นก็ดีนะสิ
โบนายอยู่ไหนอะ
โบ
เดี๋ยวเราขับรถไปกันดีกว่านะ
โบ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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอะ
โบบอกว่ารอด้วย
รอด้วยอย่างนั้นเหรอ
โบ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 
อ้าวคราวนี้โบไม่ได้นั่งหน้าแฮะ
พี่เอกมาถึงก่อนก็เลยได้นั่งข้างหน้าละมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะระวังให้ดีมามิจังก็เดินข้ามถนนอยู่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าพี่ฝนต้องระวังนั่นน่ะ
ระวังเอาละนะตอนนี้เราขับรถไปนี่เลยข้างหลังสถานีตำรวจ
ใช่แล้วเพราะว่าร้านทำผมน่ะอยู่ข้างหลังสถานีตำรวจนั่นเอง
มาแล้วเข้า
ไปเลย
นี่ไงมาถึงแล้ว
พี่ฝนขับใจเย็นๆหน่อยนะ
เรามาถึงที่ร้านทำผมแล้วเพราะฉะนั้นรีบลงมาจากรถเร็วเข้า
ว่าแต่ว่าเขามีทรงผมแบบที่พี่ฝนต้องการจริงๆเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามพี่เขาดูก่อนนะ
พี่ฝนเดินชนกระจกไปเมื่อกี้เนี่ย
ฮะจริงเหรอ
จริงดิ
<laughs> ตกลงว่าเมื่อกี้กระจกใช่หรือเปล่า
กระจกกระจก
คือว่าพี่เขาเราจะมาทำผมให้ยาวขึ้นหน่อยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งข้างในเลยนะคะ
นี่เหรอดีจังเลยนึกว่าจะไม่มีแล้วซะอีกหมายความว่าพี่เขาทำทรงผมทรงนี้ให้ยาวขึ้นมาได้ของจริง
มาแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเลือกทรงผมได้ตามใจชอบเลยค่ะ
คือว่าพี่ฝนนะคะอยากจะได้ทรงผมทรงนี้นะคะแต่แบบว่ายาวขึ้นนิดหน่อย
ทรงนั้นแต่ว่ายาวขึ้นนิดหน่อย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
จะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
อ้าวทำไมงั้นเหรอคะ
ก็เพราะว่าทำไม่ได้นะคะ
ฮะ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ได้ยังไงอ่ะก็เพื่อนเขาบอกว่าทรงผมทรงนั้นเขาสามารถเปลี่ยนให้ยาวขึ้นได้นี่นา
เปลี่ยนไม่ได้นี่คะ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่ร้านตัดผมนะคะ
โอ้ น่าเสียดายจังเลย
ฉันบอกแล้วว่าเปลี่ยนไม่ได้หรอก
เปลี่ยนไม่ได้เหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
พี่ฝนจะทำอะไรหรอ
พี่ฝนจะทำทรงผมขึ้นมาใหม่ทำให้ทรงนี้ยาวขึ้น
หมายความว่าไงจะทำทรงผมด้วยตัวเองเนี่ยนะ
ใช่แล้วขอบคุณพี่มากเลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาตัดผมใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนแล้วพี่ฝนจะทำยังไงอะ
งั้นเอาอย่างนี้ตามพี่ฝนมาก่อนเร็วเข้า
ตามไปเลยเหรอ
ตามไปที่บ้าน
แล้วโบ้อะ
โบอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าโบ้ยังไม่ลงจากรถเลยนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนโบ นายอยู่ไหนของนายกันแน่เนี่ย
นั่นน่ะดิโบ้อยู่ไหนเนี่ย
โบอยู่ไหนอะ
บู
ไหนบอกว่าอยู่ที่รถไง
อ๋อเพิ่งลงมานี่เอง
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนทรงผมใหม่นะ
ถอยหลังระวังระวังด้วยนะพี่ฝนนะ
ถอยหลังอย่างนั้นเหรอ
ระวัง
ไม่โดนอะไรสักหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ไงปลอดภัยแล้ว
เกือบไปแล้ว
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเรากลับไปอีกทางหนึ่งดีกว่า
บูบูบู
เอาแล้วนะทุกคนเกาะให้ดีๆนะ
มีเข็มขัดให้ฉันยืมอีกสักเส้นหนึ่งไหมเนี่ย
เอาละเลี้ยวขวา
ทำไมมาทางเนี้ย
เลี้ยวขวามาทางนี้เลยถึงบ้านพอดี
อ๋อทางนี้ถึงไวกว่านั่นเอง
ใช่จอดรถเรียบร้อย
ลงกันดีกว่าทุกคน
เอาแล้วนะเดี๋ยวจะต้องใช้ความคิดสักหน่อยว่าเราจะสามารถทำทรงผมทรงใหม่ให้ยาวขึ้นได้ยังไงน่ะนะ
ไว้เฉยๆเดี๋ยวก็ยาวเองอ่ะ
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กฉันอยากจะให้ทรงนี้ยาวแบบทันใจนะ
จะทำยังไงให้ยาวทันใจได้อ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกกับโบรออยู่ตรงนี้ปุ๊กปิ๊กนายตามฉันมา
ฮะให้ฉันตามไปไหนอ่ะ
ตามไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะในตู้เสื้อผ้า
จะไปในตู้เสื้อผ้างั้นเหรอ
ใช่แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราจะต้องปรับอะไรบางอย่างเล็กน้อย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
หน้าพี่ฝนกำลังบานออกมา
<laughs> ก็ฉันกำลังจะทำผมของฉันให้ยาวขึ้นยังไงล่ะ
ดูยังไงก็ไม่ยาวเลยน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกนะเอาละนะเท่านี้น่าจะเพียงพอ
พี่ฝน
ฮะ
คือว่า
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่มาทางนี้ก่อนเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก
ฮะให้ฉันไปไหนอะ
ตามฉันมา
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกฝากดูพี่ฝนด้วยนะ
มาเร็วเข้าตามฉันมาเร็วเข้า
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนประตูบ้านอยู่ทางไหนอ่ะ
อยู่ทางนั้นอ่ะจะเดินเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เข้าได้แน่นอนเอ๋อเดี๋ยวก่อนเหมือนลืมอะไรไปบางอย่างแหละ
ลืมอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ พอทำทรงผมให้ยาวแบบนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ
อ่ะ
หน้าฉันก็จะต้องพุ่งออกไปอีกนิดหนึ่ง
หมายความว่าไงเนี่ย
นี่ไงทำแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
เอาละนะสำเร็จแล้ว
คือถ้ามากลางคืนนี่ฉันวิ่งหนีก่อนนะ
<laughs> เอาล่ะตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนทรงผมให้ยาวขึ้น
แล้วจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดเดิม
เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดเดิมมันเกี่ยวอะไรกันนะพี่ฝน
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่รับรองว่าเดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
มีอะไรหรือไง
ทำไมทำไม่ได้นะ
ก็นั่นนะดิฉันก็เลยสงสัยว่าแค่เปลี่ยนชุดแล้วจะทำให้ผมยาวได้ไง
หรือว่าจะต้องใช้ทรงนี้หรือเปล่า
ทรงไหนกันเนี่ยพี่ฝน
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวทดลองดูก่อนก็แล้วกันนะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพาออกมาข้างนอกก่อน
เอา ไหนบอกว่าทำให้ผมยาวขึ้นนี่มันอีกทรงหนึ่งแล้ว
น่าจะผิดทรงหรือเปล่า
ผิดทรงด้วยเหรอ
ใช่งั้นเอาอย่างนี้ทดลองทรงนี้ก็แล้วกันต้องปรับมาที่นี่แล้วก็กดทริกตรงนี้ปรับขนาดนี่เลยทำให้ผมยาวขึ้น
พี่ฝนทำให้หน้าตัวเองใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
นี่ไงทุกคนทำตามได้เลยนะ
แล้วไงต่อ
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งยังไม่พอ
โอ้โห
ยังไม่พอแป๊บหนึ่งก่อน
แต่ว่าตอนนี้3 เมตรเข้าไปแล้ว
<laughs> น่าจะเพียงพอแล้วล่ะพวกเรา
คือว่า
คือว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ
คุ้นๆอยู่นะเนี่ย
เอาล่ะนะตอนนี้น่าจะเพียงพอแล้วงั้นเอาอย่างนี้โบพี่เอกยืนรอตรงนี้ก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
เข้าได้เข้าได้
อ๋อต้องตะแคงเข้ามาเลย
<laughs> เอาละตอนนี้ฉันก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนเดิม
แล้วไม่ทำหน้าพุ่งแล้วเหรอ
หน้าพุ่งอย่างนั้นเหรอ
อ้าวไม่ทำเหรอ
ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะลองดูก่อน
แล้วนี่จะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาเอ้า เหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไร
เดี๋ยวก่อน เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
จะทำอะไรเนี่ย
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่
อ่ะ
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องกดติ๊กตรงนี้ เอาแล้วนะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
หน้าใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย
แล้วยังไงต่อ
ตอนนี้ผมของฉันยังขยับได้ยังแบบสะบัดได้ใช่หรือเปล่า
ก็ใช่อ่ะนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวทดลองดูก่อนตอนนี้ขยายหน้าแล้วก็ผมยังขยับได้ใช่ปะ
ก็ใช่อ่ะดิ
เหมือนจะลืมขั้นตอนนี้ไป
คืออะไรอ่ะ
ขั้นตอนนี้จะต้องทำให้ผมของเราขยับไม่ได้
โอ้โห
พอขยับไม่ได้แล้วปุ๊บนะ
แล้วไงต่อ
แล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแบบนี้เปลี่ยนชุดแบบนี้ ฉันหาชุดไม่เจอ
ต้องชุดเดิมด้วยเหรอ
ชุดไหนก็ได้
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันทำได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันทำได้ของจริง
แล้วทำไมผมพี่ฝนเป็นแบบนั้นอ่ะ
ผมยาวขึ้นอ่ะ
คนละทรงกับเมื่อกี้ไปแล้วนี่
สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วพวกเรา
เข้าใจเรื่องสำเร็จแล้วแต่ฉันยังงงๆอยู่เลย
งงๆยังไงอ่ะ
สรุปแล้วต้องทำให้ผมขยับไม่ได้เหรอ
ใช่ต้องทำให้ผมขยับไม่ได้ด้วยนะทำตามขั้นตอนได้เลยพวกเรา
แบบนี้นี่เอง
สุดยอดไปเลยในที่สุดเราก็มีทรงผมใหม่แต่แบบว่า
แบบว่าอะไรอ่ะ
ชุดนี้น่าจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะพวกเรา
แล้วถ้าเปลี่ยนชุดไปจะเป็นอะไรเปล่า
ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง
ลองเปลี่ยนดูดิ
ชุดไหนอ่ะ
ถ้าเป็นทรงนี้แล้วก็จะต้องเป็นชุดจีนๆหน่อย
ชุดจีนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะชุดจีนเลย
งั้นเอาอย่างนี้นะอันนี้ได้หรือเปล่า
ก็ดีอยู่นะ
ว้าวน่ารักจังเลยงั้นเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนสีด้วยกันแล้วกันนะ
เปลี่ยนสีได้เหรอชุดเนี้ย
ใช่ชุดนี้สามารถเปลี่ยนสีได้แล้วที่สำคัญเดี๋ยวฉันขอยิ้มก่อน
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวไปอวดเพื่อน
แล้วพี่เอกทำได้ไหมผมแบบเนี้ย
ไม่น่าจะได้นะพวกเรา
น่าสงสารจังเลย
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องทดลองดูน่ะนะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นไงมั่งอ่ะ
ผมพี่ฝนยาวขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะทรงนี้สวยมากๆเลยล่ะขอบอก
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนทรงผมกับเขามั่งอ่ะ
อยากเปลี่ยนทรงผมกับเขามั่งอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าโบไม่มีทรงผมให้เปลี่ยนแบบนั้นนี่นะ
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้เองก็แล้วกันเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทรงนี้นะได้สวยขนาดไหน
แต่ว่าทรงนี้ก็สวยเลิศไปเลยนะพี่ฝนนะ
ถูกต้องเลยนี่ไงผมยาวเดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อยนี่สวยมากๆเลย
ใช่แล้วล่ะสวยมากๆเลยสำหรับทรงผมใหม่ของพี่ฝน
อย่างนี้ต้องให้เพื่อนๆไปทดลองทำบ้างแล้วล่ะนะว่าจะออกมาแบบไหนนะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย